ลูกโลกแสดงแผนที่ทวีปยุโรปแอฟริกาแม้จะมีการถกเถียงและเสียงที่แตกต่างทั่วโลกแต่คำถามสำคัญคือการที่แต่ละประเทศรับรองการเป็นรัฐของปาเลสไตน์มีความหมายจริงหรือ และทำไมช่วงเวลานี้ถึงกลายเป็นจุดเปลี่ยนที่โลกต้องหันมาสนใจบางคนอาจเชื่อว่านี่เป็นแค่การแสดงจุดยืนเชิงสัญลักษณ์แต่สิ่งที่หลายคนอาจมองข้ามกลับเป็นอิทธิพลและผลกระทบที่จริงจังต่อเวทีระหว่างประเทศและความหวังต่อประชาชนปาเลสไตน์เอง เมื่อไม่นานมานี้เซอร์เคียร์สตาร์เมอร์ได้ประกาศว่าสหราชอาณาจักรจะรับรองรัฐปาเลสไตน์อย่างเป็นทางการซึ่งเป็นการดำเนินการที่เกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกับประเทศสำคัญอย่างออสเตรเลียแคนาดาและโปรตุเกสนอกจากนี้ยังมีประเทศในยุโรปเช่นฝรั่งเศสที่กำลังจะดำเนินรอยตามเช่นกันขณะที่เสียงรับรองจากบางประเทศทั่วโลกก็ทยอยเพิ่มขึ้นส่งผลให้สถานการณ์ยิ่งร้อนแรงเพราะในขณะเดียวกันยังมีจำนวนไม่น้อยที่ไม่ให้การรับรองเลย ความจริงแล้วแม้ว่าปาเลสไตน์จะได้รับการยอมรับในบางด้านเช่นมีสถานทูตในแต่ละประเทศมีผู้แทนในการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติเช่นโอลิมปิกและเป็นสมาชิกหรือเข้าร่วมในองค์กรระหว่างประเทศหลายแห่งแต่ด้วยสภาพความขัดแย้งทวีความซับซ้อนกับอิสราเอลปาเลสไตน์จึงยังไร้ซึ่งพรมแดนที่ชัดเจนเมืองหลวงในระดับโลกหรือแม้แต่กองทัพต่อสู้ของตนเองเวสต์แบงก์ยังถูกอิสราเอลควบคุมทางทหารและฉนวนกาซายังคงต้องเผชิญกับผลกระทบสงครามและวิกฤตด้านมนุษยธรรมอย่างรุนแรง นี่แหละจุดที่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดถึงการรับรองรัฐปาเลสไตน์มีน้ำหนักมากในแง่สัญลักษณ์คือเป็นการประกาศทางศีลธรรมและจุดยืนทางการเมืองของประชาคมโลกแต่ผลลัพธ์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตประชาชนอย่างเป็นรูปธรรมอย่างแทบไม่มี ตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือเดวิดแลมีอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศอังกฤษได้กล่าวที่องค์การสหประชาชาติว่าสหราชอาณาจักรมีความรับผิดชอบทางประวัติศาสตร์ต่อการสนับสนุนวิธีการแก้ปัญหาด้วยการแบ่งเป็นสองรัฐ Two State Solution เพราะเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์เก่าแก่มีใครเคยตั้งคำถามไหมว่าประเทศไหนกันแน่ที่มีสิทธิชี้ชะตาให้ผู้อื่น ย้อนกลับไปคำประกาศบัลโฟร์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเจ็ด ที่อังกฤษโดยลอร์ดบัลโฟร์เป็นผู้ลงนามก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ประเทศตะวันตกเข้ามามีบทบาทในภูมิภาคนี้หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอังกฤษจึงได้รับอำนาจดูแลปาเลสไตน์ภายใต้อาณัติของสันนิบาตชาติระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แต่การดูแลปกครองก็เหมือนเดินเหยียบกับระเบิดทางการเมืองเพราะต้อง balance คำมั่นสองด้านฝั่งหนึ่งประกาศสนับสนุนชาวยิวให้มีรัฐบ้านเกิดอีกด้านก็ต้องคุ้มครองสิทธิของชาวอาหรับซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ในพื้นที่สุดท้ายความขัดแย้งระหว่างชุมชนทั้งสองระเบิดลงและกลายเป็นจุด ต้นตอของสถานการณ์ปัจจุบัน หลังอังกฤษถอนตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด มีการประกาศจัดตั้งอิสราเอลวิกฤตผู้ลี้ภัยและสงครามจึงตามมานักวิชาการจำนวนไม่น้อยพาดพิงว่านโยบายของอังกฤษมีส่วนในความขัดแย้งปัจจุบันและบอกว่าการแก้ปัญหาดินแดนปาเลสไตน์ยังไม่ถึงบทอวสาน จุดโต้แย้งใหญ่ก็คือฝ่ายสนับสนุนอิสราเอลจะชี้ว่าคำประกาศบัลโฟร์ไม่เคยเอ่ยถึงสิทธิของปาเลสไตน์อย่างจริงจังในขณะที่นักการเมืองอย่างแลมีระบุว่าแนวทางสองรัฐคือทางรอดเดียวเพียงแต่ต้องใช้เส้นแบ่งตามก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด และเสนอยกเยรู